สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะจะเป็นคลิป deck profile นะคะ Vanguard ภาค D ของเรานะคะ เป็น deck เลียนอนอ๋อตกใจกันนะสิว่าปกมันคนละตัวกับตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ย่าอธิบายก่อนว่าเลียนอนเนี่ยที่พี่ย่าใส่ตัวเนี้ยมันใน deck เนี่ยอยาก persona ride ให้จำนวนรอบมันเยอะก็คือ สี่ รอบ เพราะเราจะใส่ตัวเลียนอนใบนี้ลงไปใน deck ถึง สี่ ใบอ่าเราก็เลยจะใส่เจ้าตัวนี้ลงมาใน ride deck นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตัวนี้มันกักบาร์ไม่ได้ด้วยเนื่องจากตัวนี้มันสามารถกักบาร์ได้นะคะ ในการชุบหลุม แล้วก็ในการเล่นตัวของ sup อะไรพวกนี้เนาะเลยใช้เป็นตัวนี้ไว้ก่อนละกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาว่าใน deck เลียนอนเนี่ยพี่ย่าใจอ่าใส่อะไรลงมาใน deck มั่งนะคะนั่นก็ที่ได้ลายค่ะ วัทยากรแห่งสายสัมพันธ์ อันเบ่งบางเลียนอนหลายลายเป็นท่วงทำนองอันงดงามเลขที่หน้า แล้วก็มีการผลิบานแห่งเสียงอันไพเราะกราเซียนะคะ แล้วก็ตัวเริ่มเกรดศูนย์ของเรานะคะ เป็นผู้ประกาศสายลมฤดูใบไม้ผลิคอฟฟี่นะคะ ก็จะเป็น ride line ประมาณนี้เลยอ่ะก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ เป็น ride line เลียนอนเนาะปึ๊บไปกันที่เกรดสามของ deck กันเลยดีกว่า เกรดสามพี่ย่าก็จะใส่เป็นเจ้าตัวนี้เลย เหมือนที่พี่ย่าให้ดูไป มหาขบวนพาเหรดแห่งดอกไม้ที่บานสะพรั่งเลียนอนนะคะ ใส่มาถึง สี่ ใบ มีความสามารถ Active Auto Active Auto Active ที่ช่อง van หนึ่งครั้งต่อ turn หนึ่ง Counter Blast ค่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard หรือทิ้งการ์ดนั้นนะคะ อีกหนึ่งความสามารถค่ะ auto van เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ boost ด้วย unit แถวหลังที่ stand อยู่ทุกใบนะคะ ที่มีความสามารถ boost เท่านั้นด้วยนะคะ ถ้า boost ด้วย สามใบหรือมากกว่า unit นี้ได้บวกหนึ่งจะจบการต่อสู้ และจะจบการต่อสู้นั้นนะคะ เลือก rear guard ของคุณสองใบ stand unit เหล่านั้นนั่นเองอ่ะก็เป็นการ์ดที่โอเคมากเลย จากร่างแรกเพราะว่าร่างแรกเนี่ย เติมกระดานจั่วไม่ได้เนาะใบถัดมาค่ะ จะเป็นเกรดสามใบนี้เลย Camping Dragon นะคะ ใส่สี่ใบนั่นเองนะจ๊ะวันนี้มองมาลงสนามช่อง rear ถ้าอ่าจากมือถ้าแถวหลังเต็มสามใบ blast หนึ่งจั่วหนึ่งถ้าเป็นการ์ดคู่แข่งเป็นเกรดสามบวกหมื่นจนจบ turn ตามนี้เลย เดี๋ยวมันจะไป combo กับ Resonance Dragon ตัวบล็อกเจ็ดเนาะมันจะเก่งกว่าเดิมเยอะเลย เกรดสองค่ะ เราใส่เป็นตัวของ Crit Assault นะคะ ตัวตีแรงของเรานะคะ ใส่มาสี่ใบ เป็นตัวที่บอกว่าถ้าไม่มี rear guard ที่ถูก stand นะคะในความสามารถใน turn นี้ unit นี้จะตีไม่ได้ และหนึ่งความสามารถเมื่อโจมตี van บวกหมื่นนะคะอ่ะขโมยจากแฟกเบิร์กมาใส่พอแฟกเบิร์กไม่ใส่เนาะปึ๊บใบถัดมาใบเติม soul Blooming Petal Caryophyllus นะคะ soul หมด soul charge สองนั่นเองเมื่อลงสนามช่อง rear guard นี่ก็จะเป็นเกรดสองทั้งหมดของพี่ย่าค่ะ ตามนี้เลย ไปที่เกรดหนึ่งกันดีกว่า เกรดหนึ่งของเราก็จะมีสามัญดอกไม้สีชมพูนะคะวันนี้ใช้ยาวมากๆ แนะนำให้ติดไว้เลย ใครที่มีหลาย deck สีชมพู แล้วมันต้องใช้ก็หามากกว่าหนึ่งไอหามากกว่าสี่แล้วกันเนาะ auto เมื่ออยู่ดีลงสนามช่อง rear guard จากมืออ๋อมันชื่อว่า Performing Pattern ไดอันอ่าชื่ออะไรอะไดอันท่าโอเค ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า blast หนึ่งเลือกการ์ดเกรดสามหรือต่ำกว่าจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear มาบังคับเลยไม่ใช่ไม่เกินเลือกการ์ดเกรดสามจาก drop หนึ่งใบ call ลง rear แล้วก็ auto rear guard ใน turn คุณถ้ามี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าในแถวหลังสองใบหรือมากกว่า unit นี้บวกห้าพันก็คือเกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์เป็นจำนวนสองใบหรือมากกว่าก็จะบวกห้าพันนะจ๊ะ เออรีบเก็บทำไมมีเกรดหนึ่งอีกอ่ะ เกรดหนึ่งใบนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ ride line เราเก่งนะคะ นั่นก็คือ Stepping Cliff Sunvia นะคะ เป็นตัวที่ถูกชุบจาก ride line แล้วก็สามารถ call token ได้ เพราะเทคมันบอกว่าเมื่อเรียงสนามนะคะ ช่อง rear ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามคุณสามารถ call เป็นโทเค็นหนึ่งใบลงช่อง rear ได้ ก็จะเป็นชุบหนึ่งได้สองตัวเลยนะคะ จาก text ride line อ่ะขยับขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าตัวถัดไปเนี่ย เราจะมาจาก อ่า starter deck ของเลียนอนนะคะ ก็จะเป็นตัวของจังหวะอันล่าเริงมิอาน่านะคะ เมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่อยู่นี้ boost นำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่า จากมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ พี จี แล้วก็ Elementaria Sanctitude นะคะ รวมกัน สี่ ใบ นี่จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดของพี่ย่าค่ะ ตามนี้เลย ตามไปดูกันที่ trigger กันดีกว่า trigger ของพี่ย่านะคะ ก็จะใส่เป็น Critical Trigger ค่ะ สาวน้อยผู้ทะเยอทะยานอาราน่าสี่ใบ แล้วก็ใส่เป็นตัวของเมโลเดียโพเมล่าสามใบ แล้วก็จะมี Over Trigger ค่ะ Best Favor หนึ่งใบ Front Trigger ค่ะ คุณหนูผู้บ้าคลั่งสองใบ อ่ะ ขยับขึ้นนิดนึง แล้วก็ Draw Trigger ค่ะ สาวน้อยผู้ปลอดโปร่งเลน่าสองใบ และ Heal Trigger ค่ะ เป็นตัวของ Favory Tone สองใบ แล้วก็ตัวของภูตแห่งซิโฟซิโซฟิเลียอาเซลนะคะสองใบ ก็จะเป็น cri เจ็ด draw สอง front สอง heal สี่ over หนึ่งตามนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเกรดศูนย์ทั้งหมดของ deck เลียนอน สามารถปรับเปลี่ยน trigger ตามใจชอบของทุกคนได้เลย อยากใส่ heal กันเรียบกัน cri แล้วแต่ patch แล้วแต่ meta ของเราในยุคนั้นได้เลยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่วิธีการเล่นกันเลยค่ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเอาสู่ที่วิธีการเล่น deck เลียนอนกันเลยค่ะ พี่ยาขออนุญาตเซตมือแล้วก็เป็นฝั่งเริ่มก่อนนะคะ จะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นนั่นเองสลับกองให้อยู่ในลักษณะการสุ่มแล้วเรามาเริ่มก่อนกันเลย เริ่มก่อนจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โอเคนะ อืมทิ้งไปนี้ไปเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวเรารอชุบอยู่แล้ว แล้วก็ ride ค่ะ เป็นตัวของกราเซียผ่าน turn คู่แข่งตีเรามารับหนึ่ง damage damage check ไม่มีเป็นเลียนอน เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ เออโอจั่ว over เหรออ่ะเก็บไว้การ์ดทิ้งกันหนึ่งใบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ride ค่ะ เป็นตัวของเลขที่หน้า ride ตัวนี้ลงช่อง rear guard ค่ะ แล้วแห่ตีเลย แปดพัน นะคะ แล้วก็ vanguard ตี หนึ่งหมื่นได้เช็ค ไม่มีมังกร โอเค รับมาอีกหนึ่ง dam เป็น draw trigger พลัง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเขาตีข้างก็ปาการ์ดหรือว่าตี van ก็การ์ดบ้างนะคะ อย่าเพิ่ง dam ไหลเยอะเนาะ เพราะตอนนี้เราใช้แค่หนึ่งบาทจากการชุบตัวนี้หรือ Stamping Dragon แต่จะไม่บวกหมื่นนะคะ เลือกได้เลยแล้วแต่เราเข้า turn จั่วหนึ่งโอเคได้อยู่ อืม อ่ะ ทิ้งใบนี้แล้วกันมันเยอะไปหน่อย แล้วก็ ride ค่ะ แล้วก็ skill ของใบนี้ค่ะ soul blast หนึ่งเลือกการ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าจาก drop หนึ่งใบ call ลงช่อง rear ปึ๊บ soul blast คอฟฟี่ แล้วก็ตัวที่เราทิ้งนะคะ เกรดหนึ่ง call ลงช่อง rear guard นะ อ่า call ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เมื่อลงสนาม call plant token หนึ่งใบ แล้วก็ลากตัวนี้ลงหลังมา จากนั้น เราก็จะทำการ call เป็นตัวนี้ค่ะ ขีด Assault แล้วก็เป็นมังกรนี่ก็ได้ หรืออยู่นี่ แล้วก็ให้เจ้าตัวนี้ดันนี่ขึ้นไปแล้วก็อยู่นี่นะคะ จะได้มี skill เกิดขึ้นด้วยเนาะโอเค แล้วก็บอกว่า unit นี้เนี่ยที่ boost vanguard จะบวก ห้าพัน เดี๋ยวเราตีเราบวก ห้าพัน เลยละกันฟังไว้ ให้ vanguard ตีค่ะ soul blast หนึ่งทำการ boost ด้วย unit สามใบปึ๊บอ่ะ ตามนี้ก็จะเป็น สิบแปด สองหนึ่ง สองหนึ่งบวกห้าอ่าบวกหมื่นสามหนึ่งสามหนึ่งบวกแปดสามสิบเก้าตี van สามได้เช็คอ่ะ triple drive อ้อทิ้งมือหนึ่งด้วยลืมพี่ย่าทิ้งเป็นอ่ะ Stamping แล้วกัน ได้เช็ค heal trigger อืม heal ได้เนาะเลือก heal ได้แล้วกัน พลังให้ใบนี้ เพราะว่าลุกมา boost ให้ตัวนี้ได้นะจ๊ะ หรือว่าจริงๆ อ่ะ ตรงนี้แหละ second check ปุ๊บ คิคิตัวนี้ พลังให้นี่ก็ได้ แล้วก็ final check คิได้โมจัง ถ้าเขายื่นสอง dam หรือแล้วแต่เราอะเราอาจจะกระจายก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ อยู่ที่ว่าจังหวะนั้นควรให้ dam ไข่มากกว่าเนาะอ่ะ มันอยู่ที่จังหวะการให้ dam ก็พี่ย่าเป็นแบบนี้แล้วกัน จบการต่อสู้ stand rear สองตัว แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้า boost hit นะคะ สามารถนำการ์ดจากมือใหม่เข้า soul แล้วจั่วหนึ่งพี่ย่าเอาคีเข้า soul แล้วกันใบหนึ่ง แล้วก็จั่วหนึ่งโอเค ได้กระจกเนาะอ่ะ ถือว่าดีอยู่ แล้วก็ตัวนี้จะเห็นเพื่อนตีแล้วอันนี้ออกพอไม่ได้ boost van ก็จะเป็น สิบแปด สองหมื่นแปด นะคะ บวกอีกหมื่นเป็น สามหมื่นแปด สองคิตีแรงมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ตีค่ะ หมื่นหก สองหมื่นหก สามหมื่นหก สองคินะคะ ตามนี้เลย อ่ะ แล้วก็ อืมเมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่อยู่ที่ boost ก็จะทำต่อได้ถ้าข้างนี้ฮิตนะคะอ่าสมมติไม่ฮิตเนี่ยเพราะมันสองคีละกัน เข้าเดวแข่งตีเรามาเลย ไม่มี trigger รับเลย คีพลัง van อ่าเสพได้ไหมเสพได้ เพราะว่าเรามีเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราเอามาชุบกันอ่ะเสพทิ้งละกันปึ้ม แล้วก็ประกาศ heal wave ประกาศคีอะไรแค่นี้อ่ะขึ้นสาม dam stand ค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบปึ๊บ อันนี้คือข้อดีนะคะ เพราะเรา persona ride ได้ตัวนี้นั่นเองจั่วหนึ่งโอเค แล้วก็วาง persona ride ปึ๊บ จากนั้นใช้ skill vanguard ค่ะ blast หนึ่งจั่วหนึ่งค่ะ เลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบ call ใบพี่ย่า call เป็นดีอันท่าเรียนท่าบอกว่าเมื่อลงสนามจากมือหนึ่ง blast ค่ะ เลือกการ์ดหนึ่งใบ call อ่าพี่ย่าเอาตัวนี้ออกเพราะไม่มีประโยชน์แล้วอ๋อเด็กที่น่ามี boost เพราะฉะนั้นลงตัวนี้ก็ได้อ่ะเขาบอกว่าเลือกการ์ดเกรดสามหรือต่ำกว่า call ลงโอเค แล้วก็สลับตำแหน่ง เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นบอกว่าถ้ามี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าแถวหลังสองใบหรือมากกว่า ซึ่งเนี้ยหนึ่งตึงตึงโอเค มันครบแหละ ก็จะบวกห้าพันปึ๊บอ่ะมืออย่างนี้ battle เลย มันตี soul blast หนึ่ง rest unit สามใบแถวหลังในการ boost ก็จะเป็นสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นเก้าพันสามได้เช็คอ่ะทิ้งมือด้วย ทิ้งเป็นใบนี้แล้วกันอ่ะสามได้เช็ค เช็คใบที่หนึ่งไม่มีใบที่สองไม่มีใบที่สามฮิวฮิวได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะพลังให้ตัวหนึ่งตัวพี่ย่าให้พลังตัว อืมนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จบการต่อสู้ stand สองตัว ตัวนี้ก็จะบวกอีกหนึ่งหมื่นอ่าถ้าฮิตก็ใช้เทค แต่ถ้าไม่ฮิตก็ตีต่อ อันนี้จะเป็นสิบแปดยี่แปดสามแปดสี่หมื่นแปดถ้าฮิตก็ทำเทคตัวนี้ได้ค่ะ ถ้า hit van เนาะเอาเข้า soul เมื่อ unit นี้โจมเมื่อโจมตีในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ก็เอาเข้า soul เกรดสองจั่วหนึ่งอ่าโอเค แล้วก็จะเป็นสิบหกยี่หกสามสิบเอ็ดแบบนี้เลยนะคะสำหรับเรียนอนก็จะเล่นประมาณนี้เนาะอ่าเข้า turn ของเขาอ่าปล่อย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 หนึ่งเดี๋ยวไม่มี เล่นต่ออ่ะเล่นต่อไม่มี แล้วก็เราไม่มีใบชุบทีนี้ก็ต้องเลือกการ์ดดีๆสำคัญมากตัวนี้การ์ดการ์ด over การ์ดปุ๊บการ์ดปึ้ง มี soul เหลือก็ไม่เป็นไร อ่ะทิ้งไปเลยปึ๊บอ่ะเข้า turn เราค่ะ stand จั่วหนึ่งใบ โอเค แล้วบอร์ดก็มีครบหมดแล้ว งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากเอา vanguard ตีเลย แล้วก็ soul blast หนึ่ง จริงๆเราสามารถจั่วหนึ่งได้เนาะ แบบใช่ไหม ใช้ text blast หนึ่งจั่วหนึ่ง แล้วก็ทิ้งหรือ call อ่ะอ่ะเปลี่ยนหัวกอง blast หนึ่งจั่วหนึ่งโอเค ไม่น่าเปลี่ยนเลย เลือกเป็นอืมอ่ะเอาโทเค็นออก เป็นตัวนี้จะได้ทำเทคสองตัว มือเหลือสามตี skill soul blast หนึ่ง boost ด้วย unit สามตัวแถวหลัง บวกห้าพัน ปึ๊บ โอเค triple drive check draw อืม ให้นี่แล้วกัน จั่วหนึ่ง ใบที่สอง ไม่มีใบที่สาม คีอัดข้างแรงเลย สมมติเขาใกล้แพ้แล้ว แล้วก็ตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมา boost hit เอาเข้า soul ค่ะ อ่า นี่เข้า soul แล้วกัน จั่วหนึ่ง boost hit เอาเข้า soul อีกก็ได้ค่ะ ถ้าฮิตก็เอาเข้า soul จั่วหนึ่งโอเค มีของการมีของเล่น turn หน้า deck จะเอาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเขายืนสี่ damage หรือห้า dam ใกล้แพ้แล้วก็เอาข้างแรงเพื่อที่จะกระแทกไปเลย ก็จะเป็นลุกมาบวกอีกหมื่นหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด ยี่สิบแปด สามแปด สี่แปด สองคิค่านี้ก็จะเป็น สิบหกบวกห้าพันยี่สิบเอ็ด ตามนี้เลยนะจ๊ะสำหรับ deck เลียนอนวิธีการเล่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเลียนอนรู้สึกว่าคล่องขึ้นกันหรือเปล่าไหลลื่นขึ้นจาก skill van เติมบอร์ดจั่วได้เนาะแล้วก็มีสาม drive แบบมันๆกันเลยโอเดียนชาติติดกันใต้กองอ่าถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กดshare กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ลงคลิปเร็วเนาะของออกปุ๊บลงปั๊บเลย ก็ถือว่าเป็นผลดีกับทุกคนแล้วกันจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะแล้วก็เผื่อมีงานแข่งเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้จะได้เลือก deck ไปแข่งกันได้ตามใจชอบของทุกคนแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับการตัดสินใจ เอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือก deck แข่งได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย